เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับ 88 SCUM นะครับ Real PVP นะครับนะวันนี้อยู่กับผมบังเย็ดแค่ครับนะวันนี้มีกิจกรรมนะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์ของเรามีกิจกรรมนะครับแอดมินบินลัดฟ้านะครับโดยจะทำการบินนะครับผมเส้นทางการบินนะครับเป็นแนวทะแยงคล้ายๆ PUBG นะครับลัดผ่านแผนที่นะครับผมเพื่อให้ผู้เล่นในเซิร์ฟนะครับยิงเครื่องบินแอดมินนะครับให้ตกนะฮะแล้วก็รับของไปได้เลยนะครับจากตัวแอดมินนะครับวันนี้ผมอยู่กับแอดมิน เซนนะครับผมผมอยู่กับแอดมินเซนนะครับนะก็ใครที่สนใจนะครับเซิร์ฟเวอร์ไวมันอย่างนี้นะครับนะ88 SCUM Real PVP นะครับสามารถจอย Discord นะครับเข้ามาเล่นในเซิร์ฟได้นะครับลงทะเบียนแล้วก็เข้ามาเล่นได้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าฟรีนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเซิร์ฟเวอร์เรามันๆนะครับตอนนี้คนออนไลน์อยู่ที่ประมาณ 55 ถึง 56 คนนะครับใกล้เต็มเซิร์ฟนะครับผมนะเดี๋ยวประมาณสัก2ทุ่มนิดๆ2ทุ่มครึ่งก็อาจจะเต็มนะครับนะกิจกรรมตอนนี้ก็ถึงเวลากิจกรรมเรียบร้อยนะครับ2ทุ่มนะครับเดี๋ยวเราไปบินลัดฟ้ากันเลยดีกว่านะครับมาตอนนี้ผมสะพาย Barrett 1กระบอกนะครับนะแล้วก็กระสุน AP 3 แม็กนะครับ นะเตรียมบินเลยนะครับนะไปแล้ว ครับ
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 ครับครับ
ไป เซนจะขับหรือพี่จะขับ
พี่โหดไหมอ่ะขับเลย
อ้าวพี่โหดไหม <laughs> ฮัลโหล
พี่ขับเก่งไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อ ได้อยู่เดี๋ยวรอบแรกพี่ขับก่อนแล้วกันไป
ได้แล้วผมต้องเอาปืนให้ไหม
เอาพี่ขึ้นยัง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 ฮัลโหล
ยัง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 ผมยังไม่ได้ขึ้นเลย
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เซน
พี่เบรก
เดี๋ยว โอเคโอเคโอเคมา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ยังไม่ไปไหนเลย แอดมินนะ ขึ้นได้นะขึ้นได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโดดก่อน
อ่ะเดี๋ยว
นี่
พี่สตาร์ทเครื่องก่อนรอบหนึ่ง
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเค ไป
นี่โดบินแล้ว
เอาเป็น เอาเป็นเส้นตรงเลยนะเส้นตรง
ตรงเลยไม่ต้องสูงมาก
โอเค โอ้โห
เราบินผ่านสนามบินเลยขวาหน่อย
ฮะ ขวาหน่อย
เราบินผ่านสนามบินB1เลยเออออกขวาหน่อยนิดนึงเออ
เส้นดูคนไว้นะว่ามีคนตรงไหนบ้าง
ได้ได้ได้ตอนนี้ยังไม่มี
บินช้าๆไหม ลดความเร็วหน่อยไหม
เดินช้าๆก็ได้เอ้ยต้นไม้ต้นไม้ มีจ่าเจียงอยู่ขวาเห็นไหม
ฮะ
มีจ่าเจียงอยู่ขวา
พี่ไม่ได้โชว์ nameplate ว่ะ
เออบินไปเลยพี่
โอเค
โอเค ประมาณนี้แหละ บินตรงไปเรื่อยๆเลยครับ
โอเคครับ
มีคนอยู่ข้างหน้า
จัดไปพี่โชว์ nameplate ก่อนแป๊บนึง
ได้ได้
เฮ้ย
พี่ตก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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แหวกเอ้ยปล่อยไม่ได้เลย มันจะคิดว่าจะมีคนเอาเครื่องบินมายิงกับเรา ไม่มีนะ
มีมัน
เอามี
มีคนพูดแล้ว
เหรอมีเหรอ
เออมันบอกว่าเตรียมเครื่องบินเดี๋ยวจะเตรียมเครื่องบินไว้ให้พร้อมอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ จัดไปดิ
ไปมาไล่ยิงได้เลย
อ๋อโชว์ในเพจ ไป
ชวนเนมเพจที่อะไร
บินช้าๆเงี้ยนะ หรือว่าช้ากว่านี้อีก
ได้ให้เขาแบบ
ประมาณนี้ปะ
ช้าช้ามันตกนะ
ไม่ช้าไปช้าไป
ช้าไป ประมาณแบบเร่งเต็มที่เลยมันยิงได้อยู่แล้ว
เออ ตรงมาเลยนะ
ตรงมาเลยพี่ตรงมาเลย
โอเค
เดี๋ยวพี่ไปบินโฉบบ้านไอ้พวกเควินพวกไอ้แฮนหน่อยก็ได้คนเยอะๆอะ
ได้
เออ
พี่เดี๋ยวดูมันบอกทางให้พี่หน่อยเพราะว่าพี่อัดคลิปอยู่ไม่ได้เปิดแมป
โอเคได้ได้
ไม่มีใครยิงเหรอวะ
ไม่มีแถวนี้ไม่มีคนไง
เหรอ
อยู่ทางซ้ายมือเออ
ซ้ายมือเหรอ แล้วแอดมินบินลัดฟ้า
นี่แหละ แหละชนตามพี่
เฮ้ ย
ไงขวาขวาขวาไงเออเออนั่นแหละ
เฮ้ยแหละ กดหน้าลงหน่อย
เออ
มันไม่มีแต่นะเครื่องบินนะ
เออ
อ๋อ
ไอ้ทำไรอะวัยรุ่นทำไรอะทำไรอะ <laughs> กดผิด บินวนกลับเข้าสนามบินแล้วก็ไปทางซ้ายก็ได้พี่ตามเส้นทางเลย <laughs> ชนต้น
ชิบหายแล้ว
อะไรมัน
อะไรมัน
ระเบิด
ไอ้มันติดต้นไม้เมื่อกี้
ระเบิด
โค
ระเบิดออกเงยตกบ้านเขาเฉยอะ
ตรแย่เลย ที่แจกชัดๆเลยนะนี่
แขกชัดๆอะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวไปเจอที่เดิมไปเจอที่เดิมว้าตามพี่มาก็ได้ เอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้เป็นรอบที่2นะครับเดี๋ยวเราทำการบินกันแล้วนะครับแล้วมึงไม่รอกูฮัลโหล
เดี๋ยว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 คุณแรงเกินเครื่องสตาร์ท
เฮ้ย
ไม่ใช่โดนทีวีอันนี้ใช้ไดเกียวไป
ได้เกี่ยว
ติดแล้ว ไม่สตาร์ทไป
ยังไม่ทันไปไหนเลย เดี๋ยวขวามา
ระเบิดระเบิดระเบิด
ไปเอาละครับคุณผู้ชมขอแก้ตัวนะครับ รอบเมื่อกี้
ผิดพลาดทางเทคนิค
และ ผิดพลาดทางเทคนิค
ต้นไม้ ต้นไม้ทำตกแล้ว
แล้ว
ยัง
ทำไมมัน
ไม่มีใครยิงเลยเมื่อกี้
ไม่ขึ้นวะเนี่ย
นั่นไงมีปัญหากับเครื่องบินอีกแล้ว
อ่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอเค
อย่าใช้ไดเกียวนะเอาเหี้ยไหลจะตกน้ำแล้วเนี่ย
ขึ้นปุ๊บแล้วก็ออกขวาเลย แจ๋วเซน
โอ้ระดับ
ได้แล้ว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 
ผมระดับนี้แล้ว
นี่ไปเลยยาวๆไป
อ่า ที่รู้ไหมนักบินมือหนึ่งอ่ะเนี่ย
โอ้โห แม่งเป็นคนนั่งโคตรวาร์ปเลยว่ะ
เออ
สุดยอดจริงเลยอ่ะ SCUM ของเราวาร์ปอยู่แล้วไม่ต้องห่วง มิตี้ HV อยู่ข้างหน้าออกซ้ายนิดๆ โอเคตรงเลยเซน
ได้
โอ้โหทำไมมัน warp งี้วะเนี่ย เมื่อกี้เซน warp อะตอนอยู่ไม่
ไม่วาร์ปนะพี่
warp เหรอ เออที่ข้างล่างเห็นนะข้างล่าง
อ๋อโอเค เดี๋ยวพี่ลงไปทักทายก่อน
ไป
เดี๋ยววนมาใหม่หนู มีปืนยิงไหมเนี่ย
ปิดชื่อก่อนดีกว่า
ได้เห็นจุดก็พอ ใช่ใช่
ไปแล้ว
เดี๋ยวยิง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 มาแล้ว
ไปยิงว่ะยิงว่ะไอ้ยิงว่ะ
เฮ้ยเล่นเหรอ
เล่นเหรอเล่นเหรอ แน่แน่แน่เซนเซนเซน
เออ
ไปดีกว่าไปดีกว่าเขาได้แล้วเขาได้แล้ว
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เออเลือดเราลดเนี่ยมันโดนนะเนี่ย โดนอยู่โดนอยู่เออโดนโดนเนี่ยเลือดลด
โดนเหรอ เออเออเออโดนโดนโดน
เดี๋ยวเขาได้สองลำแมว เออ คือว่าคือว่า เฮ้ยเขาบอกว่าแอดมินเจอทัพอากาศตีว่ะ เฮ้ย เอาเซนตอบได้ด้วยเหรอ
ผมบินผมตอบได้
โอ้โห
สบายสบายพี่
บินอยู่ไหนนี่
ฮะ
ไม่เห็นขึ้นในแมปเลย
สนามบิน
ตายแล้วเหรอ
สนามบินสนามบิน
สนามบินสนามบินผ่านสนามบินอยู่
โอเค
เอ้ยมันมีเหมือนมันจะมีอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวพี่สังเกตนะ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยไปที่ขวาด้วยว่ะเว้ย เฮ้ยมันบินไล่ผมมาว่ะ
เฮ้ยมันมีเครื่องบิน <laughs> บินข้างไล่ข้างหลังวะ
มันมีเครื่องบินไล่ข้างหลังว่ะ เฮ้ยใครวะ
เออ ใครวะ เอ้ยมันบินไล่เว้ยมันบินไล่เว้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบินไล่บินไล่เว้ย
เฮ้ยทำไมมันหันมองได้แค่นี้วะ
เอ้ยบินไล่ พี่กด
อ๋อไอตี้นั้น ตี้ปราสาท
ตีประสาทเหรอเอาตีประสาทมันได้ไปแล้วได้ไปแล้วลำนึง
เออ ได้ไปแล้วลำหนึ่งเหรอ
เออหนีมันหนีมัน
เออ บินตกบินตก
มันบอกว่าเจอทัพอากาศยานแน่
นี่รับอากาศยานเอ้ยมันยิงไม่โดนเลยนะ สักนัดเลยนะ
ยิงยากจะตายพี่
เออ ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเป็น ถ้าพี่กดไอเนี่ยเอ้ย third person ก็เห็นว่ะ เพิ่งเห็นเมื่อกี้ไม่เห็น ไปไปไป ดีนะมันไม่มี RPG นะ ยิงคืนไม่ได้ว่ะไม่มีปืน ฮัลโหลเซน
มาแล้วพี่ตั้งกำลัง
เออ
เราเป็นเครื่องบินเสบียงเราจะไปยิง
แล้วไม่เอาไม่เอาไม่ได้เดี๋ยวโอ้เสกก็ไม่ได้หา จบแล้ว มันเอา
บินตามบินระวังเครื่องบินตกนะ
เออ ทำยังไงดีวะ ปืนมันไม่มีลูกว่ะ
ไม่ตกสักทีนะ คนบินโหดเกิน
นี่มันโหลดกระสุนไม่ได้อะ จบแล้วไปหา
เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้
เอ้ยชิบหายขึ้นเกือบ
ย
แป๊บนึง
มันอยู่กระจัดกระจายกันเนาะ เฮ้ยยิงว่ะยิงว่ะ เอาล่วง <laughs> โอ้โหพี่ยืดพี่นึกว่ามันโดนยิงล่วง
บินไปไหนแล้ววะ
ฮะ
บินไปไหนแล้วอะ
ตอนนี้ไม่อยู่แถว B1 อยู่เลย กำลังสลัดเครื่องบินข้างหลังนี่
อ๋อเห็นละ
เอางี้เซน
ครับ
หาบ้านแล้วก็ขับธรรมดาให้มันยิงแต่ นั่นมีคนยิงว่ะมีคนยิงว่ะ
ข้างหลังข้างหลังเลย
ฮะ
ต้องไปข้างหลังมีบ้านอยู่ข้างหลัง
เหรอ เอ้ยโดนเซนโดน พี่อยากให้มันตกแถวบ้านคนอะไรเงี้ย
ได้ได้ได้ ตรงนี้แถวนี้ไม่มีตี้อยู่
ไม่ค่อยโดนเลยครับนี่ โอเคครับคุณผู้ชมนะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราทำการหาวิธีนะครับแจกของผู้เล่นก่อนนะครับก็บินมาเป็น ระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ผู้เล่นก็กระจัดกระจายอยู่ตามแมปนะครับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะแจกของได้ทั่วถึงนะครับเดี๋ยวลองหาวิธีแจกของก่อนนะครับนะอาจจะไอ้ลำนี้อาจจะเราอาจจะไป ตกที่ไหนสักที่เนาะเซนนะ ที่
ใช่ครับ
มีคนแล้วก็อย่าลืมนะครับผมความสนุกความมันอย่างนี้นะครับ88
คน
SCUM Real PVP นะครับผมต้องที่นี่เท่านั้นนะครับเซิร์ฟเวอร์ของคนไวมันนะครับผมสามารถจอย Discord กันเข้ามาร่วมสนุกได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้ใต้คลิปนะครับลงทะเบียนแล้วก็เข้ามาสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยนะครับผมสำหรับนี้ผมแอดมินเซนอ้าวไม่ใช่ <laughs> ตอนนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับผมแล้วก็แอดมินเซนครับแล้วก็แอดมินแนทอยู่ไหม
ครับผม
โอเคครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ